รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นะครับพี่เก๋ครับยิ้มครับสวยครับครับโอเค เสร็จแล้วครับ
นะคะอีกสักนิดหนึ่งอีกสักนิดหนึ่ง
ถ้ามันจะเยอะขนาดนี้
น่ารัก
โอ้น่ารักซะด้วยแต่ถ้าเกิดมันถ่ายอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราจะไม่ได้ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับพี่เก๋
อุ้ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
Smart Chef
ใช่แล้วค่ะ
เรามีของอร่อยมาฝากกันอีกแล้ว
ใช่แล้วก็บรรยากาศดีๆนะคะ
ใช่ครับวันนี้จะพาไปที่ไหนครับ
วันนี้เรามากันที่ Anna and Charlie Cafe ค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นไปดีกว่า
นะคะค่ะเราไปกัน
ช่วงนี้เลยครับครัวเด็กสมบูรณ์ครับ
ค่ะ
ช่วงครัวเด็กสมบูรณ์
เอาละครับคุณผู้ชมครับได้เวลาแห่งความสุขอีกแล้วครับกับช่วงของเราครัวเด็กสมบูรณ์วันนี้เด็กสมบูรณ์ 2คนมานั่งตรงนี้เต็มโต๊ะอีกแล้ว
ใช่แล้ว โอ้ยเราจะทำยังไงกันดีคะกับอาหารที่มากมายก่ายกองขนาดนี
ใช่ สิ่ง้ที่เราทำก็คือแนะนำครับเมนูอร่อยทั้งหลายให้กับคุณผู้ชมด้วยเมนูแรกครับพี่เก๋ครับ
ค่ะ
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
อืมนะคะ
นะครับน่ากินมากนะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายเมนูครับพี่เก๋ครับ
ค่ะ โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะคะอันนี้ก็ขาหมู
ขาพี่เก๋ไม่ใช่ขาหมู
ขาฉันเล็กนิดเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นเมนูที่แบบว่าเราคุ้นเคยกัน
ใช่นะฮะไก่ผัดเม็ดมะม่วง
นะคะ ค่ะแต่ว่าเมนูนี้วันนี้เนี่ยเป็นเมนูสาธิตเพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
ใช่ ถูกต้องแล้วครับในการปรุงรสเนี่ยนะใช้ซอสปรุงรสฝาเขียวครับนะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังใช้นะซอสน้ำมันหอยด้วย
ค่ะ อืม อืม อืม
นี่ทำให้
ปรุงให้กลมกล่อม
สีสันหน้าตามันดูน่าทาน
นะคะสีสันเขามีแบบว่ามีผักแบบมีอะไรด้วยหลากสี
ใช่พริกเขียวพริกแดง
อะไรแบบนี้นะคะ
นะอันนี้ฮะ ปลาตาเดียว
อันนี้ โอ้ยนะคะ
ครับผม
ปลาตาเดียว <laughs> ปลาตาเดียวอันนี้ก็เหมือนจะหั่นมาแล้วนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ อันนี้ดีกว่าน่ากินมากนะอันนี้เป็นโรตีกับแกงเขียวหวานเนื้อ
โอ้โหจัดมาแบบน่าทานมากเลยนะคะค่ะ
ต้องลองทานครับพี่เก๋
ลองทาน
เครื่องแกงเข้มข้นอ่ะ
โรตียังแบบนิ่มๆอยู่เลยนะคะ อร่อยอร่อยค่ะเดี๋ยวจะแนะนำเมนูที่แบบว่าพี่คิดว่าสมวัยของพี่
ครับผม
นะคะเพราะว่าวัยนี้แล้วนี่พี่ก็ชอบทานผัก อันนี้เป็นน้ำพริกปลาย่างไข่เจียวคุณชาย
นี่ชื่ออลังการงานสร้างมากนี่
อืม
เป็นการอื้อหือพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
จริงๆ
เมื่อก่อนเคยเป็นขาของหมู ตอนนี้เป็นขาของคิวแล้วครับผม
ค่ะรสชาติชนะเลิศเลยค่ะ อร่อยไหม พูดสิ
ไม่ได้ไม่ได้ ถูกวางมาพอดีคำสำหรับไก่
กินคำใหญ่เนี่ย
คำ ของผู้ใหญ่ไม่ใช่คำของเด็กนะครับ หอมซอส ขึ้นมาเลย อร่อยแบบนี้ผู้ชมครับจะไม่มาทานคงไม่ได้
ค่ะ ใช่แล้ว
ต้องรีบมาทานเลย
ค่ะแล้วก็นี่วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะ
ใช่
คะ
นะมาทานกับครอบครัว มีความสุขกันทั้งครอบครัวครับแต่ที่สำคัญเลยอร่อยแบบนี้มอบความสุขให้กับเราเราก็ต้องมอบกับที่ร้านเหมือนกัน
ใช่แล้วนะคะเรามีผลิตภัณฑ์ตราเด็กสมบูรณ์นะคะมอบให้กับทางร้านค่ะและสำหรับในช่วงต่อไปนะคะเราจะไปย้อนตำนานความอร่อยกันกับน้ำดื่มช้างค่ะ
ไปเลยครับ
ช่วงย้อนตำนานความอร่อย สนับสนุนโดยน้ำดื่มช้าง
ฝนตกสุขภาพมันแย่ เพราะขาดคน take care ยามเราเปียกฝน ย้อนตำนานความอร่อยโดยน้ำดื่มช้างวันนี้ ชวนคุณผู้ชมมาย้อนตำนานความอร่อยที่ร้าน ลิ่มยงเฮงข้าวเป็ดพะโล้
เอาละค่ะตอนนี้หลิงก็นั่งอยู่กับป้าสมศรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าสมศรีเป็นเจ้าของร้านลิ้มย่งเฮง
ใช่ค่ะ
มาเริ่มขายได้ยังไงอะคะตอนนั้น
พ่อเขาก็ทำกิจการอย่างอื่นอ่ะแล้วแม่เขาก็เป็นแม่บ้านเขาอยู่เฉยๆเขาก็ว่างๆแม่ก็ชอบทำกับข้าว
อืม ค่ะ อา
แม่เขาเลยคิดว่าเออเรามาเปิดร้านข้าวเป็ดขายดีกว่าแถวนี้เขาขายเป็ดกันเยอะแล้วโอ้เราก็ขายดีมากๆแม่เขามีฝีมือ
แล้วเป็ดท่าเกวียนของร้านลิ้มย่งเฮงอะค่ะ เป็นเป็ดแบบไหนใช้เป็ดอะไรทำอะคะ
ใช้เป็ดไล่ทุ่งค่ะ
เป็ดไล่ทุ่ง
เป็ดบ้าน
อ๋อแล้วทำไมถึงใช้เป็ดบ้านนะคะ
เพราะว่าเป็ดบ้านน่ะเนื้อมันจะไม่เหนียวมาก
อืมค่ะ
เนื้อมันจะหวานมันอร่อยนะคะแล้วว่าหนังก็บาง
ค่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ แล้วที่อาหลิงสังเกตก็คือว่าเมื่อกี้เห็นมีพี่เขาตักแกงจืดอะค่ะแล้วก็เอาแบบเต้าหู้ใส่ในแกงจืดด้วยใช่ไหมคะก็คือชามนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้อาหลิงเห็นเขาจะสั่งแบบสั่งทานคู่กับเป็ดตลอดเลย
ความพิเศษของเต้าหู้คือเต้าหู้ที่นี่เป็นเต้าหู้โบราณแบบไม่มีขายในท้องตลาดเป็นเต้าหู้ต้องแบบ
อื ม
ทำกันเองอะไรอย่างนี้ก็ถึงจะม
เป็นเต้าหู้ทำเอีงก็จะเป็นเนื้อนิ่มๆนะคะ
ตลาดไม่มีขายเหมือนเต้าหวยค่ะเขาทำนิ่มๆต้องเอาหม้อใส่
อ๋อ มาร้านลิ้มย่งเฮงนอกจากจะได้ทานเป็ดทานแกงจืดเต้าหู้โบราณแล้วมีกรรเชียงปูด้วยโอ้โฮไม่เสียแรงที่เรามาถึงชลบุรี
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้เป็นกรรเชียงปูเลยโอ้โฮแกะเสิร์ฟอย่างงี้เลยทุกจาน
แกะให้ทานแบบง่ายๆเสิร์ฟแบบนี้เลยค่ะของทะเลสดๆเลย
อืม ค่ะ ถ้าเกิดว่าคนดูทางบ้านอยากจะมาทานที่นี่มาได้ยังไงอะไรยังไงบอกได้เลยค่ะ
ออกจากกรุงเทพน่ะขึ้นมาเข้าทางเฉลิมไทยนะคะพอถึงแยกบางสวนแยกบึงแล้วก็เข้ามาทางแยกตรงเนี้ยเขาเรียกสี่แยกท่าเฟียนอ่ะ
ค่ะ ตรงนี้เป็นสี่แยกท่าเกวียน
แยกท่าเกวียนเข้ามานิดเดียวแล้วก็ถึงที่ร้านเลยจะมองเห็นชัดง่าย
ค่ะแล้วเดิน ถึงที่ร้านเลยลิ้มวันนี้ต้องขอขอบคุณป้าสมศรีมากเลยนะคะที่มาเล่าตำนานความอร่อยของร้านลิ้มย่งเฮงค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณน้ำดื่มช้างค่ะที่พาเรามาย้อนตำนานความอร่อยที่ท่าเกวียนค่ะ
สนับสนุนโดย หอมเข้มข้น ต้องซอสหอยนางรมตราเด็กสมบูรณ์ เครื่องปรุงรสไอเชฟ
สวัสดีครับกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับในช่วงทางลาดทางประหยัดกับอีซูซูครับพี่นัทวันนี้อากาศร้อนมากเลยพี่ทอมมี่อยากกินอะไรหวานๆเย็นๆนะครับพี่
สวัสดีค่ะ งั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่แนทจะพาไปดื่มนมเย็นๆ
ครับ
แล้วก็ไปนั่งกินปังเย็นภูเขาไฟกัน
ครับผมโอ้โห
รับรองว่าร้านนี้เนี่ยเก๋แล้วก็มีคอนเซปต์ไม่เหมือนกับที่ไหนแน่นอน
โอ้ยังดีมากเลยครับพี่นัทเพอทอมมี่อยากกินอะไรหวานๆเย็นๆอยู่พอดีเลยครับจะได้เติมพลังครับเพราะอากาศเนี่ยร้อนมากจริงๆเลยครับ
ใช่แล้ว
งั้นไปกันเลยไหมพี่นัท
ไปกันเลย
ไปเลยครับ
จากวงเวียนบางเขนมุ่งหน้าไปตามถนนรามอินทรา เมื่อมาถึงบริเวณแยกลาดปลาเค้าให้ชิดซ้าย แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยรามอินทรา 21 ขับตรงไปจนสุดซอยจะพบสามแยกให้เลี้ยวขวาเข้าซอยพหลโยธิน 48 จากนั้นขับตรงไปตามทางบังคับ จะพบกับสามแยก ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุขาภิบาล 5 ขับตรงไปอีกไม่ไกลจะพบกับทางแยกและให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนวัชรพลค่ะ ขับตรงมาอีกสักพักก็จะพบกับถนนรัตนโกสินทร์สมโภชซึ่งจะบังคับเลี้ยวซ้าย จากนั้นให้ชิดขวาเพื่อกลับรถ แล้วชิดซ้ายเพื่อเข้าสู่ถนนวัชรพลอีกครั้ง อีกไม่ไกลก็จะถึงร้านนมประจำชั้น ซึ่งอยู่ในโครงการเวนิสดิไอริสทางด้านขวามือค่ะ
สำหรับคอนเซปต์ร้านแล้วก็ที่มาที่ไปของร้านนะครับก็มาจากน้องใบเฟิร์นเป็นหลักนะครับแล้วก็มาช่วยกันคิดในครอบครัว ว่าเอ๊ะถ้าเราจะสร้างร้านสักร้านหนึ่งเนี่ยควรจะทำยังไงดีที่จะเป็นที่สนใจ ก็เลยคิดว่าน้องเฟิร์นก็คิดว่าเอ๊ะเมนูอาหารที่เราทำเนี่ยพวกปังเย็นเนี่ยเป็นสิ่งที่ชื่นชอบในสมัยวัยเรียนก็นึกถึงความสุขของสมัยเรียนก็อยากจะสร้างธีมของร้านเนี่ยเป็นแบบโรงเรียนก็จะสร้างบรรยากาศตกแต่งเป็นโรงเรียนหมดเลยชื่อเมนู ชื่อโต๊ะ แล้วก็การตกแต่งร้านก็จะเป็นสไตล์โรงเรียนทั้งหมดครับ สำหรับเมนูแนะนำตอนนี้เราก็เสนอทั้งหมด 3 เมนูนะครับ เมนูแรกก็ปังเย็นภูเขาไฟชายล้วนภูเขาไฟก็จะเป็นน้ำแข็งนะข้างในก็จะมีขนมปังแล้วก็มีวิปครีมซึ่งเป็นสูตรของทางร้านพิเศษด้วยจะโรยหน้าด้วยโกโก้แล้วก็นมข้นหวานสำหรับเมนูที่ 2 ก็เป็นเมนูปังเย็นหัวหน้าห้องเมนูที่เราสร้างขึ้นมาเฉพาะทำด้วยโกโก้กับนิวเทลล่าแล้วก็มีคล้ายๆของช็อกโกแลตลอเชอร์แล้วก็มีหน้าค่อนข้างจะเยอะเหมือนกับหัวหน้าห้องที่ชอบเอาหน้าสำหรับเมนูที่ 3 เป็นเมนูปังนึ่งสังขยาใบเตยซึ่งสังขยาใบเตยเนี่ยทางบ้านทำเองทำมาใหม่สดๆทุกวันเลยนะครับไม่มีการใส่สารกันเสียสารกันบูดไม่มีการใส่สีอะไรทั้งสิ้นทำจากธรรมชาติล้วนๆโปรโมชั่นของร้านนะครับถ้าบอกว่ามาจากทาง รายการ Smart Chef ช่วงทางลัดทางประหยัดกับ Isuzu นะครับทางร้านก็ยินดีจะลดให้ 10% ทุกรายการเลยครับผม
เป็นไงบ้างคะทอมมี่โหอิ่มอะดิเห็นจัดเต็มซะขนาดนั้น
ใช่ อิ่มมากเลยครับพี่แนนและต้องบอกว่าหวานชื่นใจมากๆเลยครับหายร้อนเลยพี่และการตกแต่งของร้านนะครับสวยมากๆเลยครับวันหลังอะถ้าพี่พาเพื่อนมานะต้องถูกใจกันอย่างแน่นอนครับ
โอ้โหเห็นน้องมีความสุขเนี่ยพี่ไนท์ก็ดีใจแล้วก็หวังว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะก็จะมีความสุขอยู่ด้านหน้าจอทีวีไปพร้อมกับเราสองคนเนาะแต่ว่าวันนี้ค่ะเวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วก่ลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ ครับผมใช่ครับ ใช ครับสวัสดีครั บ
ต่อดีกว่าเอาไหน
อันนี้ก็ได้อันนี้
เอา
สนับสนุนโดย รุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power
ค่ะ ต้องขอขอบคุณน้องเนสกับน้องทอมมี่นะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยทางร้านเขาก็แนะนำขนมให้กับเราด้วยนะคะเป็นมื้อแบบมื้อพิเศษอีกมื้อหนึ่งเลย
ใช่นะฮะ
ครบสมบูรณ์ที่สุดเลย
ใช่ครับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ครับ
นะคะ อืม
ไม่รู้จะไปไหน รถติดด้วย นัดครอบครัวออกมาทานอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้
ค่ะ ใช่แล้ว
มีความสุขอย่างแน่นอนครับแต่เราก็มีสิทธิพิเศษให้กับแฟนๆรายการเราด้วย
ค่ะ นะคะ มีอะไรให้คุณผู้ชมบ้างวันนี้
วันนี้ครับของรางวัลของเราครับที่จะมอบให้กับ
ค่ะ
Smart Chef นะฮะแฟนๆของรายการเรามีทั้งหมด6รางวัลด้วยกัน
ค่ะ โอ้ยเยอะอยู่นะ
ที่ทางร้านมอบให้นะครับ 3รางวัลแรกครับเป็นบัตรสมาชิกนะฮะจาก Anna and Charlie Cafe
ค่ะ ค่ะ อืม 3 รางวัล แล้วก็อีก3รางวัลนะคะ
ใช่ อีก3รางวัลครับใครที่ดูรายการเราเป็นแฟนรายการเราเรามอบ
อืม
gift voucher ครับอีก500บาทให้คุณได้มาทานอร่อยที่นี่เลย6รางวัลนี้ครับเราจะมอบให้กับแฟนๆของ
อืม ค่ะ
Smart Chef ครับง่ายๆจบรายการก่อน
อืม จบรายการ
โทรมา 3สายแรกครับเป็นบัตรสมาชิกแล้วอีก3สายต่อมาเป็น
นะคะ
gift voucher นั่นเองครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดแล้วนะคะ แต่เราจะต้องไม่ลืมว่า ค่ะ ดูช่อง 5
กดเลข1ครับผม
ค่ะ นั่นแหละค่ะ กลับมาเจอกันใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะ 6:45 ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กดเลข1ครับ
สนับสนุนโดย หอมเข้มข้น ต้องซอสหอยนางรมตราเด็กสมบูรณ์ ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาดคัดจากไร่ Healthy Made เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัย